สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคุณมากันที่ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะจ๊ะหนึ่งถึงสิบหกกุมภา นะว่าความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ เพราะว่าไฟใน ในประเทศนี้ก็คงมีซะเยอะแยะเนาะไฟเนาะมา เรามาดูกัน มีอะไรที่เตือนได้จะเตือนมีอะไรที่บอกได้จะบอกแล้วกันในนี้นะคะ แล้วการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตคุณค่ะ ไพ่หมายเลข two สอง two of one อารมณ์ของการมองไปถึงอนาคตข้างหน้า อารมณ์ของการวางแผนแม่เจ้า ขอบังหน่อย โอเค อ่ะ รักไม่ค่อยดี ระวังความรุนแรงทางอารมณ์ หรือว่าการทะเลาะเบาะแว้งกับคนร่วมงาน ครอบครัวมีความสุขดี Two of Cup love love เรารักกัน เรารักกันแบบลดสถานะไหม เราเป็นเพื่อนกันดีไหม <coughs> เหนื่อยนะช่วงเนี้ย อาการของคุณนะไฟนะ อาจารย์วางไพ่ไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่ามีเจ้าที่เจ้าทางเขาอยู่ตรงนี้ เขาไม่ยอมให้ เขาไม่ยอมให้ที่ เขาจะ เขาจะมีส่วนร่วม <laughs> ชาไทยจะมีส่วนร่วมนะจ๊ะ ช่วยหมาม่าทำมาหากิน อ่ามา ไฟเมษสิงห์ธนูหนึ่งถึงสิบหกกุมภานี้ค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของสองไม้เท้า การได้คู่คิด การได้ที่ปรึกษาที่ดี มีคนรับฟังความคิดเห็นคุณมากขึ้น มีคนยอมรับคุณมากขึ้น ไปเกี่ยวเรื่องกับเรื่องกับความเหมาะสมในการทำงาน การทำงานที่ ที่ค่อนข้างจะมีอนาคต หรือการร่วมงานกันเป็นทีม แต่ว่าบางทีการร่วมงานกันนี้ก็มีข้อขัดแย้งเนี่ย เนี่ย เนี่ย ขัดแย้งทางอารมณ์ เรารู้สึกว่างานมันเขาเมตตาปราณีเราแต่เขาไม่ให้ตังเราอะ <laughs> อารมณ์นั้นอะ อารมณ์นั้นอะไฟ เหมือนอะไรรู้ว่าเหมือนแบบ เอ่อ เขาให้ความให้งานเราเพิ่มขึ้น แต่ไม่ให้ตังเรามากเช่นงานเงี้ยก็ได้ นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมองหาที่ปรึกษาที่ดี คุณจะได้รับที่ปรึกษาที่ดีนะ ที่ปรึกษาหารือในเรื่องของการทำงาน เพื่อนร่วมงานดีๆ คำแนะนำดีๆในทางออกที่คุณเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเจอในไม่ว่าจะเจอปัญหาใดคุณจะมีทางออกให้กับมัน หรือบางคนอาจจะได้หุ้นส่วนที่ดีก็ได้ หรือได้เพื่อนร่วมงานที่สอดคล้องต้องกันเขามองเราดีขึ้นปรึกษาอะไรกันได้ คุยอะไรกันได้ ช่วงนี้ดวงดีอยู่นะ นะคะ ดวงดีอยู่สำคัญการทำงานแบบทีมหรือการทำงานกับคนหมู่มากนั่นแหละสำคัญ เพราะว่าการทำงานกับคนหมู่มากบางครั้งมันอาจจะความมันอาจจะขัดแย้งกันในเรื่องของความคิดก็ได้ ไพ่ของความคิดมันขึ้นมา หรือไพ่ของความรู้สึกว่าบางทีเขาเห็นชอบอย่างนึง เราเห็นชอบอย่างนึง อารมณ์ประมาณอย่างนั้นนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อหรือการเบื่อล้า การเหนื่อยหน่ายกับองค์กรบริษัทนโยบาย สิ่งที่เราต้องทำคนที่เราเจอ <laughs> บางทีนะ เราก็เบื่อเบื่อกับคนร่วมงานแบบนี้เบื่อกับเจ้านายอย่างเงี้ย แต่เราก็ต้องทนไหมเราก็ต้องอยู่ไหมเราก็ยังต้องรับแบบต้องแบกรับกันต่อไปไหมอืมมองโลกในแง่บวกค่ะไม่เป็นไรคุณยังมีสิ่งที่ดี มีครอบครัวที่อบอุ่นมีความรักที่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่คุณยังมีอะไรมาเติมเต็มจิตใจ ช่วงนี้เป็นช่วงของอารมณ์ของความคิดมากหน่อยอยู่เหมือนกันอ่าถ้าหน่อยก็ ช่วย หาการพักผ่อนก็ได้ การพักผ่อนหย่อนใจอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะ เหมือนกับว่าถ้าคุณเบื่อมากนอยมากก็หาที่ปรึกษา หรือหาคนระบายก็ได้ เออ บางทีแบบว่าเรารับอะไรไว้ฝ่ายเดียวอ่ะ เราไม่ได้มีที่ระบายเลยก็ได้ หรือบางคนอาจจะมีความผิดหวังบางอย่างเกิดขึ้นในใจ ไม่อาจยอมรับได้ ปีนี้เจ้านายบอกว่าไม่จ่ายโบนัสนะแหมเราก็คาดหวังไว้อะไรอย่างนี้ก็ได้ ช่วงนี้เรื่องของการทำงานของคุณเนี่ยนะ การแข่งขันในการทำงานสูงมาก มีข้อต่อสู้ที่ขัดแย้งกับการทำงาน หรือบางคนอาจจะมีเงื่อนไขในการทำงานที่เราไม่ประสงค์จะอยากได้ เออ เงื่อนไขที่เราไม่ประสงค์ แบบเจ้านายบอกไปทำงานเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ ให้เราไปทำแต่ไม่ให้ตังค์อย่างเงี้ย เป้าหมายเขาเรียกว่าเงื่อนไขไม่พึงประสงค์นะ เรื่องเงินอิทธิพลของการเงินของคุณนะอาจจะมีเงินที่จำยอมจำใจหรือเต็มใจที่จะต้องจ่าย ระวังและการเรื่องของการเงิน เป็นเรื่องของเงินที่เข้ามาหรือมีภาระหนี้สินที่ถูกทวงถาม มันเหนื่อยหนักสาหัสอยู่เหมือนกันนะ ถึงเวลาก็ต้องคุยกัน นะ ความเหนื่อยล้าในปัญหาต่างๆเนี่ยเข้ามาเยอะทีเดียว แต่คุณจะสามารถผ่านมันไปได้ไหม มันเหนื่อย สี่ดาบเนี่ยมองถึงสถานการณ์ความตึงเครียด มันเครียดหัวจะระเบิดอยู่แล้ว เครียดจนหัวจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนอาจจะเจ็บป่วยเรื่องของบ่าไหล่หลังหัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ ระวังการติดโควิด หรือการติดเชื้อในกระแสเลือด หรือว่าการติดหวัดอะไรเงี้ย เชื้อไวรัสช่วงนี้เชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่อะไรเงี้ย ก็ต้องระมัดระวังนะจ๊ะ อืม การเงินเนี่ยอยู่ในโหมดไว้ใจชีวิตไม่ได้นะช่วงเนี้ย การเงินอยู่ในโหมดที่มันจ่ายเยอะ เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจต้องคุมกับสถานการณ์การงานการเงินหรือคนค่าใช้จ่ายที่มีอยู่อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวอาหารการกิน ฟักทุกวันวันละห้าร้อยวันละพันสองพันอะไรอย่างเงี้ย การใช้จ่ายเพื่อครอบครัว ช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีเหมือนหน้าตานะจ๊ะ อารมณ์หงุดหงิดหงุดหงิดอยู่นั่นแหละ แต่จริงๆคุณอาจจะแบบ ตกอยู่ในภวังค์อาจจะอยู่ในภวังค์ใดภวังค์หนึ่งที่ภวังค์นั้นมันไม่สุขใจ เหมือนคนเราต้องการกำลังอกกำลังใจใช่ปะแล้วคุณไปตกอยู่ในสภาวะที่แบบมันไม่มีกำลังใจเลยอ่ะมันเหนื่อยล้ามันอ่อนแอไปหมดอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องชาร์จแบตชาร์จแบตชาร์จแบต ไปหาที่ชาร์จแบตสักหน่อย เผื่อการชาร์จแบตนั้นจะทำให้คุณดีขึ้นหรือว่าการชาร์จแบตนั้นจะทำให้คุณโอเคขึ้นกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะอืมบางทีรู้สึกถึงถึงคนที่แบบเราคิดหนักเราคิดมากเราคิดอยากอย่าถีบสิลูกเอ่อเราคิดหนักเราคิดมากเราแบกรับภาระเยอะ แต่เราก็ยังวางลงไปไม่ได้ มาพัวพันเรื่องราวเก่าๆบางคนอาจจะญาติป่วยตัวเองป่วย เออคนรอบข้างป่วยหรือการทนที่จะต้องอยู่กับคนที่เราไม่อยากทนอ่ะนะ คนที่เราไม่อยากทนคือใครอ่ะคนที่มีแต่พลังงานลบๆให้เราอ่ะดราม่ากับชีวิตอ่ะเอาแต่เรื่องพลังงานลบๆมาให้แต่เราไปไหนได้ไหมเราก็ไปไหนไม่ได้จำยอมจำใจอยู่กับภาระหน้าที่นะคะหรือว่าบางคนไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของใต้โต๊ะเงินสีเทาๆเงินที่มาด้วยความไม่บริสุทธิ์อะไรแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะอืม แต่ว่าคุณยังอยากจะทำงานที่คุณรักอยู่นะถามว่าอยากทำไหมก็อยากทำ มันก็สามารถที่จะทำตัวให้ มีความสุขได้ เอาพลังงานของคนที่มีความสุขให้กับคุณน่ะคุณรับพลังงานพวกนั้นมาแล้วกันไอ้พลังงานไม่ดีอย่าไปรับเออพลังงานแบบ มันมันเป็นมันเป็นพลังงานลบๆอ่ะบางคนมาพูดจา ให้เราถดถอยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปไปรับมาคิดบวกแกคิดบวกไว้ขอดูสองไม้เท้าของคุณนิดนึงมันบอกไม่ถูกมันอารมณ์มันยังไงไม่รู้ ขอดูมันสองไม้เท้าของคุณหน่อย หรือว่าคุณรออะไรบางอย่างอยู่เช่นการลงทุนอะไรไปแล้วรอคอยก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้เซนส์แรงนะเซนส์แรงมากๆเลยที่ผ่านมามันเจออาการของคนที่แบบยังตกอยู่ในภวังค์ยังตกอยู่ในสถานการณ์ของการขับเคลื่อนตัวเองไม่ได้ ยังตกอยู่ในความรู้สึกที่ เราไม่รู้จะเดินไปทางไหนเราไม่รู้จะก้าวไปยังไงอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะจ๊ะอ่ะเรามาดูว่า เอ่อไพ่ใบนี้คือ โอ้ The Emperor ยังมี คุณยังมีความเข้มแข็ง ยังมีพลัง โอ้ยพลังเหลือเฟือ ไพ่ The Emperor พลังมาเหลือเฟือจ้ะ สุดท้ายแล้วคุณก็จะดึงพลังงานที่ดีๆของคุณน่ะ กลับมาควบคุม กลับมา control สิ่งอื่นๆ คุณยังมีพลังแห่งการ control อย่างเงี้ย มีอำนาจ มีวาสนา มีเงินมีทองเข้ามา บางคนก็ได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ว่าบางคนอาจจะเลื่อนแล้วมันไม่โอเคไง หรือบางคนก็ได้ผู้ช่วยเก่งๆเข้ามา มาช่วย หรือบางคนได้รับของฝันของฝากก็ได้ ในไพ่ใบนี้มองถึงตำแหน่งของตัวคุณเองอะ รับรู้ถึงแรงสนับสนุน คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะพยายามรักษาตัวคุณเองให้รอดปลอดภัยในยามเจอวิกฤตการณ์ใดๆก็ตาม ไม่ลำบาก ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณไม่ลำบากค่ะ เงินเนี่ยบางคนรอการอนุมัติ รอการเบิกจ่าย รอการลงนามก็จะได้ ไปเบิกเงินเขาแล้วเขายังไม่ให้เดี๋ยวเขาก็ให้ เดี๋ยวเขาก็ให้ เราก็อย่ากังวลเกินไป บางทีเราไปคิดแทนเขา เขาให้แต่เขาก็แบบช้าหน่อยเบิกเงินอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยากนิดนึงนะคะ มองไปถึงความสำเร็จเงินก้อน มีเงินก้อนเข้ามา มีภาระที่หนักใจก็จะได้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะจ๊ะ โอเคไหม อ่ะ เรามาดูกันในตรงนี้หน่อยว่า เอ่อ Emperor นี่คืออะไร โอ้ แบกรับ สิ่งที่คุณแบกรับคืออะไรรู้ไหม ครอบครัว สิ่งที่คุณแบกรับคือครอบครัว สิ่งที่คุณแบกรับคือชีวิตของคุณที่คุณเจอ เจอชีวิตที่แบบบางทีอ่ะเราไม่จำเป็นต้องแบกรับไปคนเดียว แต่เราเป็นคนชอบแบกไง แบกจนบ่าจนไหล่จนเหนื่อยวางได้ไหมวางไม่ได้ ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำอะไรอย่างเงี้ย คือจิตใจคุณเป็นคนจิตใจแบบนี้ เป็นคนจิตใจดี เป็นคนรักครอบครัว เป็นคนที่ค่อนข้างจะ ถ้ามีก็มีเท่าไหร่ก็หมดอะ หมดจริงๆนะ เออ เป็นคนรักครอบครัว เป็นคนที่ค่อนข้างจะ จะไม่ เป็นคนที่ไม่ปล่อยผ่านในเรื่องของอะไรก็ตาม เราอาจจะถูกสอนมาให้เป็นคนที่รักครอบครัว เราอาจจะเป็นคนที่รับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเยอะประมาณนี้ แล้วแบก ถามว่าการแบกรับของคุณนะคุณโอเคไหมกับการแบกรับ คุณไม่โอเคหรอกนะ แต่คุณก็พร้อมแบกจริงๆ แล้วแบกแล้วรอดไหมรอด ทำไมจะไม่รอด อืม ขออีกใบดิ บางทีก็ โอ้ นี่เห็นปะ โอ้ ไพ่ของครอบครัว สิบเหรียญ สิบดาบ สิบถ้วย อีกใบดิ การเงินไปเรื่อยๆค่ะ มันไปเรื่อยๆ งานที่ทำมั่นคงดี แต่เงินอาจจะได้ไม่แบบไม่เยอะตามที่เราต้องการก็จริงอะ แต่ว่า มันมีงานบางงานที่คุณสามารถทำไปได้เรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะเป็นอนาคตมันจะมั่นคงได้ นะคะ การเดินไปสู่เป้าหมาย ช้าๆได้พาเล่มงามประมาณนี้ อ่ะ มากันในเรื่องของความรัก ความรัก คนรอ คนรักเก่าอ่ะ คนรอใคร คุณรอใครบางคนให้กลับมา คุณรอคนรัก คุณคิดถึงเขา คุณคิดถึงเขา ใครบางคนที่ห่างหายไป หรือใครบางคนที่เคยทะเลาะกับเรา หรือใครบางคนที่ห่างออกไป หรือเบรกกันไม่ค่อย ไม่ได้ค่อยได้คุยกันพักแน่ เดี๋ยวก็ทักมา ถ้าคุณรอนะ เดี๋ยวก็ทักมา มันอาจจะเป็นการรอคอยที่ไม่ได้ รอไปงั้นแหละ เหงาๆ ก็คิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ อาจจะเป็นอารมณ์ของคนเหงา ช่วงนี้ขี้เหงาเลยแหละ เออ น้อยใจว่า เออ เนี่ย อยู่ๆก็หายไปไม่เห็นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็กลับมาคุณก็จะมีความรู้สึกว่ายินดีปรีดาอีกครั้ง นะ แต่รักที่ดีคือรักตัวเองและรักครอบครัว คนโสดล่ะ ความรักระวังการทะเลาะเบาะแว้ง มองถึงสถานการณ์ของคุณอาจจะเกิดแล้วก็ตามหรือไม่เกิดก็ตามนะ หนึ่ง อาจจะมองถึงการที่ต้องห่างกัน ห่างกันไกล ไกลเพราะว่า เพราะว่าอาจจะเป็นในสถานการณ์ก็ได้ สถานการณ์ที่เราต้องไกลห่างเขาเพื่อความจำเป็นหรือว่าคุณรักของคุณเนี่ย จริงๆคุณอาจจะแค่ต้องการกำลังใจก็ได้ <laughs> บางคนไม่ได้อยากขออะไรอะ บางคัน บางคนอยากขอแค่กำลังใจก็ไม่ได้เหมือนกัน คือถ้าอยากได้กำลังใจเดี๋ยวกำลังใจก็มาจ้ะ เออ บางทีเราก็บอกว่าเราก็ไม่ได้อยากได้อะไรในตัวคุณ ขอแค่ยังคุยกันอยู่ ขอแค่ทักกันบ้าง ขอแค่ ไม่ลืมกัน ขอแค่ยังมีใจ ขอแค่ห่วงใยอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะ ก็เดี๋ยวก็กลับมาแหละ ถ้าคุณรอ ถ้าคุณรอเขาคนนั้น ถ้าคุณรอว่าเขาจะกลับมา เดี๋ยวก็กลับมาค่ะ อย่าได้กังวลนัก เพราะว่าในความรู้สึกของคุณกับของเขามันเป็นความรู้สึกของคนสองคนที่ ที่มัน มันแค่ห่างกันไปเพราะความจำเป็นบางอย่างก็ได้ นะ ไม่หายไปไหนหรอกเดี๋ยวก็มา อ่ะ คนโสดจะมีใครเข้ามาไหม คนโสดอยู่กับครอบครัวมีความสุขค่ะ ความสุขของคุณ คนโสดจะมีใครเข้ามาไหม มีใครบางคนที่เราคุยกับเขา เรารักเขา เราเขาทำให้เราเจ็บเนี่ยแหละ ไปไปกลับกลับกันเดี๋ยวก็มา คนที่คุณต้องการนั่นแหละ ใครไม่รู้ คนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้ คนที่เรารักเขา เขาไม่ได้รักเรา หรือรัก รักเรารักกันแต่เราเลือกกันไม่ได้ มันมีเหตุผลของความไม่เลือก มันมีเหตุผลของการที่เราเลือก กันไม่ได้ มันมีเหตุผลของเราสองคน เรามีเหตุผลที่เรารู้กันอยู่ เขาเรียกว่าเหตุผลของคนสองคน ถ้าเราเข้าใจกันมันก็ไม่เกิดปัญหานะ ถ้าเราเข้าใจกันได้ดีอะไรเงี้ย ปัญหามันก็ไม่เกิดขึ้นหรอก แต่ว่าทีนี้มันต้องมองว่า เขาเข้าใจคุณน่ะ คุณเข้าใจเขาเนี่ยเขาเข้าใจคุณหรือเปล่าประมาณนี้ บางทีเราก็รู้สึกว่าเธออยากจะได้อยากจะได้สิ่งที่ที่เธอต้องการน่ะแต่เธอไม่เห็นเราเลยว่าเราต้องการอะไรเลยประมาณอย่างนี้ เออประมาณนี้ ใจเย็นๆนิดนึง ขอถ้าคุณรอถ้าคุณรอคนที่จะกลับมาหรือคอคนหายไปแบบเออทำไมเขาหายไปเขาก็อาจจะยุ่งๆอยู่แหละ เขาอาจจะยุ่งๆกับการทำงานเขาอาจจะยุ่งๆกับชีวิตชีวิตคนเรามันมีการทำงานมีเจ้านายมีลูกน้องถ้าเราไม่ได้เป็นคนรวยหรือไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการอะไรเงี้ยเราก็ยังคงต้อง ต้องทำงานอ่ะเนาะว่าไหม เออคนเก่าก็จะกลับมาแหละ คนใหม่ล่ะคนใหม่มีเข้ามาก็ไม่เลือกก็ไม่เอาไม่โสดบ้าง สถานะไม่ชัดเจนจะชัดเจนขึ้นไหมไม่ชัดเจนหรอก ชัดเจนว่าเรารู้กันอยู่ในใจชัดเจนว่าเราทำไม่ถูกต้อง ชัดเจนว่าเราเริ่มต้นใหม่ดีกว่าชัดเจนไหมไงไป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 บางทีเราคิดได้นะเราคิดได้ทุกอย่างแล้วค่ะแต่ว่าเราก็ทำใจไม่ได้แหละ ไม่ชัดเจนเราก็พร้อมอยู่บางคนพร้อมอยู่ตรงนี้ค่ะอืม รักสามเศร้ารักซ้อน เป็นยังไงเรารักเขาเขารักเราไปไปกลับกลับมีความสุข บ้างไม่สุขบ้างตามอัตภาพทะเลาะกันบ้างหายไปบ้างกลับมาบ้างเสียใจกันบ้างก็ยังคงคาราคาซังจ้ะโอเคไหมอ่ะ มาดูซิว่าคนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณ เขาหวงเขาหึง คือเขากัก คนไม่รักมากักทำไมอ่ะบางคนก็เป็นลักษณะมาห่วงก้างไม่อยากให้ใครมาเอาคนของฉันไป รักแล้วอย่างมันแตกต่างกันอยู่มันห่างไกลบางคนเป็นต่างชาติต่างภาษาเขาคิดยังไงกับคุณคนคนนี้เขามีความสุขสองด้านนะจะบอกให้เขาอยากได้ในความสุขกับคนทุกๆคนเขาไม่ปล่อยคนเก่าเขาไม่ปล่อยคนใหม่ เขาเก็บไว้ทั้งสองคนเพื่อความสุขเพื่อความบันเทิงในใจ คนอื่นคิดยังไงเขาไม่รู้แต่เขาอยากเก็บเราไว้ทั้งสองคนประมาณนี้ เฮ้อเขารักเราไหม รักไหม รักไหม รักพี่ต้องอดทนน้อง รักพี่ต้องอดทนนะเจ้าไฟจ๋ารักไหม ก็ บอกไม่ถูกว่ารักไหม คุณคุณเขาอาจเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้ เขาอาจเป็นคนที่คนที่คุณดิวด้วยเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนขาดแคลนความรักเขาไม่ชอบอยู่คนเดียวเขาไม่ชอบมีใครคนเดียวเขาอาจจะเจ้าชู้นะ ความรักของเขามีมากมายก่ายกองค่ะความรักเป็นของเขาเนี่ยมีให้คนหลายๆคนใครเข้ามาเขารักหมดนั่นแหละพร้อมเขารักคนพร้อมๆกัน เอ่อรักแบบไหนยังก็น่าจะรู้นะคนเราถ้าเจ้าชู้อ่ะคนเจ้าชู้ไม่รู้จะเลือกใครคนเจ้าชู้มีตัวเลือกเยอะคนเจ้าชู้รักใครได้ รักหมด รักไหมรักหมดค่ะคนนู้นก็รักคนนี้ก็รักคนรักทุกคน นะประมาณเนี้ย อารมณ์ประมาณว่ารักทุกคน ทุกคนคือคนในใจ นะ อารมณ์ประมาณนั้น <laughs> อ่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยไฟเอ้ย ฟังแล้วเจ็บหัวใจพี่ลึก ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ทำงานไป ตัดสินใจให้ได้ในการทำงาน อยู่คนเดียวน่าจะดีกว่า รักตัวเองให้เป็น อย่าไปคิดถึงความหลังครั้งเก่า แต่อ๋อ ถ้า ถ้าคนเก่าของคุณก็อาจจะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้ อ่า บางคนคนเก่าก็ support เราได้ ก็ ก็คบไป แต่เป็นความเป็นจริงได้ไหมไม่ได้หรอก อะไร อะไรที่มันแตก อะไรที่มันพัง อะไรที่มัน มันขาดวิ่นไปละ อะไรที่ความทรงจำนั้นมันไม่หวนคืนละ บางคนมาถามอาจารย์ว่าทะเลาะกันแบบเนี้ย จะมากลับมาใหม่ได้ไหม มันไม่ได้แล้วค่ะ ความรู้สึกมันเปลี่ยน คนเราเปลี่ยนใจคนเปลี่ยน ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง ในขณะที่เรายังคงเหมือนเดิม เรายังรักเขาเหมือนเดิมมั้ง เขาไม่ เขาเปลี่ยน แต่เราอะไม่ได้เปลี่ยน เข้าใจใช่ปะ เพราะฉะนั้นไอ้ความทุกข์ที่เข้ามาบางสิ่งบางอย่าง ถ้าถึงเวลาตัดมันก็ต้องตัด ก็ต้องใจแข็งให้ได้นะคะ โอเคไหม เข้มแข็งไว้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะจ๊ะเนี่ย เดินตามแนวทางกับสิ่งที่คุณต้องการ หาใครสักคนเนี่ยเงิน มีเงินก้อนโตเข้ามาป่ะ อยากได้เงินก้อนโตหรือว่าไพ่แนะนำว่ามันอาจจะมีลักษณะของการที่เงินคุณจะขาดมือ แต่ว่ามันจะมีสัญญาณเตือนเข้ามาก่อน จนทำให้คุณทำ จนทำให้คุณสามารถจัดการบริหารเงินได้ คุณจะได้เงินก้อนโตจากการทำงานก็ได้ บางคนได้มรดกได้ทรัพย์สิน ขายบ้านขายรถขายทุกอย่าง ขายจนไม่มีอะไรจะขายแล้ว <laughs> โอ้ยมันเป็นตลกร้าย มันแบบว่ามัน คือเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะกับสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะนะ มันอ่ะก็ถือว่าเอาตัวรอดกันไปในแต่ละมื้อแต่ละเดย์แต่ละวันและช่วงเวลา เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นค่ะ คนเราชีวิตไม่สิ้นก็ต้องเล่นกันไปแหละนะ ลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ